สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย สวัสดีค่ะ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้ยายกายเนาะค่ะ ยายกายลูกอีสานเนาะค่ะ สิมาเว้าพื้นเว้านินทาตัวเองให้หมู่เพิ่นฟังเนาะค่ะ นินทาตัวเองให้จบ ให้เพื่อนๆให้หมู่ฟังเนาะค่ะ นินทาหรือว่าให้เว้าพื้นเจ้าของน่ะค่ะ ให้หมู่ฟังเนาะค่ะ ว่าเป็นหยัง เป็นหยังยายกายคือบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะ เป็นหยังคือ อั่น บ่เห็นเฮ็ดคลิปบ่เห็นลงคลิปโดนโดนคัก ค่ะก็สิ ขาด3 เดือนอยู่10 มื้อเนาะค่ะ ค่ะขาด3 เดือนอยู่10 มื้อเนาะค่ะ นับเบิ่งแล้วเนาะค่ะ เป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดคลิป <coughs> ก็สิเว้ารายละเอียดให้ฟังเนาะค่ะ มื้อนี้ ก็ คิดว่าอยู่ได้ เฮ็ดได้เนาะค่ะ ค่ะก่อนสิฟังเนาะค่ะก่อนสิฟังเนาะค่ะเว้าพื้นเว้านินทาเจ้าของให้หมู่เพิ่นฟังเนาะค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะฝากคือเก่าค่ะฝากคือเก่าพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดระฆังนะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ยายกายลูกอีสานในเด้อค่ะ ค่ะฝากคือเก่าฝากไว้เนาะในอ้อมอกอ้อมใจเนาะค่ะ ค่ะ เป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะ ไปค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะก็มาเว้ากันเลยเนาะค่ะมาฟังกันเลยมาเว้า ให้พี่น้องฟังเลยเนาะค่ะ <coughs> ช่วงที่บ่ได้มาเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะ ไอ้2 เดือนเนาะค่ะ2 เดือนเต็มๆเลยเนาะค่ะกับ ไอ้ขาด3 เดือนอยู่10 มื้อเนาะค่ะ10 มื้อ <coughs> เกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะเกิดอุบัติเหตุ เข้าไปอาบน้ำเนาะค่ะเข้าไปอาบน้ำลื่นเนาะค่ะบ่แม่นลื่นในห้องน้ำเด้อค่ะอาบน้ำออกมาแล้วเนาะค่ะอาบน้ำออกมาแล้ว ออกมาแล้วเพียงแต่ว่าเช็ดเท้านะคะเช็ดเท้าบ่ทันได้แห้งปานใดก็เข้าใจ
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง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 
ค่ะ อาบน้ำเนาะค่ะอาบน้ำก็ออกมาแล้วเนาะค่ะออกมาแล้ว เพียงแต่ว่ามาเช็ดเท้าเนาะค่ะเช็ดเท้าตัวเองก็บ่แห้งเนาะค่ะบ่แห้งรู้อยู่ว่าเช็ดเท้าบ่ทันแห้งปานใดเนาะค่ะก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยังอั่นบันดาลอิหยังขึ้นมาแต่ว่าทุกรอบก็ต้องเช็ดเท้าก่อนเนาะค่ะให้แห้งแต่ว่านี่รอบนี้ก็บ่ทันได้แห้งคัก ก็เข้ามาเนาะค่ะก้าวเข้ามาในบริเวณตัวเรือนเนาะค่ะซึ่งเป็นกระเบื้องเนาะค่ะกระเบื้องก็บ่ได้ย่างหลายเดะค่ะย่างหลายเดะย่างเข้ามาแค่2-3ก้าวแค่นั้นเองเนาะค่ะ2-3ก้าวผ้าขนหนูก็ ถือมานำ หยิบผ้าขน เพียงแต่สิหยิบผ้าขนหนูอยู่ อั่น คอเจ้าของขึ้นมาว่าสิเช็ดตัวเจ้าของจักหน่อย ไอ้ขาสองข้างไปพร้อมกันข้างหน้าเลย ไปแบบบ่มีจุดที่หมาย <laughs> แบบบ่มีจุดที่หมาย ไปพร้อมกันแบบว่า บ่เป็นท่าเลยว่าซั่นเถาะพี่น้อง ล้มบ่เป็นท่าเลยว่าซั่นเถาะ ล้มลงไปแล้วก็ใช้มือเนาะค่ะ ใช้มือเนี่ย เท้าไว้ข้างหลังเนาะค่ะ เอาไว้ข้างหลังเป็นแขนข้างขวาเนาะค่ะ ข้างหลัง เอ้า ล้มลงไปแล้วหาแขนเจ้าของ เอา พอที่หาอยู่พักหนึ่งว่า เอ้า แขนไปทางใดว่าซั่น หันไปเบิ่งอีกข้างทางหลังเนาะค่ะ เห็นแต่แขนเจ้าของพับอยู่ข้างหลังเนาะค่ะ แขนข้างขวาเนาะค่ะ ก็ไปเข้าโรงบาลแบบกะทันหันเนาะค่ะ อยู่โรงบาลประมาณ 2 อาทิตย์เนาะค่ะ 2 อาทิตย์กว่าเนาะค่ะ ไปอยู่ 2 อาทิตย์ บาดทีนี้ เพิ่นก็ ไปเอกซเรย์เนาะค่ะ พาไปเอกซเรย์ เอกซเรย์คอมพิวเตอร์ ที่แรกคุณหมอบอกว่า บางทีจะได้กลับบ้านนะ ทีนี้เพิ่นเลยบ่มั่นใจ เพิ่นเลยเอาไปเอกซเรย์เนาะค่ะ เอกซเรย์คอมพิวเตอร์เบิ่งแล้ว คุณต้องผ่านะ ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เอ้า ผ่าก็ผ่าตั่วเนาะ ก็เลย รอผ่า รอผ่า ว่าพอถึงมื้อผ่าเนาะค่ะ พอถึงมื้อผ่า เพิ่นก็พายายกายเข้าห้องผ่าตัดเนาะค่ะ เข้าห้องผ่าตัด เข้าไปก็ไปนอนเนาะค่ะ ไปนอน ก็บ่รู้ว่ามีอิหยังเนาะค่ะ มีอิหยังอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นให้เอามาใส่ จมูกไว้เนาะค่ะ ปิดจมูกไว้ คล้ายคือจั่งให้ดมยาอิหยังประมาณนั้นล่ะ อันบักใหญ่เนาะค่ะ ปิดจมูกไว้จั่งซี้ล่ะ ให้ดมยา ดมไปดมมาคุยไป เพิ่นก็ชวนคุยอยู่พักหนึ่งเนาะค่ะ พอได้จักพักหนึ่งก็บ่รู้สึกว่าตัวเองเงียบไปแต่ยามใดค่ะ เงียบไปแต่เวลาใด ออกมา พอออกมาเนาะค่ะ รู้สึกอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ อยู่เตียงนอนเนาะค่ะ อยู่เตียงนอนแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าเจ็บค่ะ ปวด ปวดหลาย ปวด ปวดค่ะ ปวดตรงที่เพิ่นผ่าเนาะค่ะ ที่คุณหมอผ่า ปวดบักหลาย ปวดจนว่าฮ้องไห้เลยเด้อค่ะ ฮ้องไห้ปวดแฮง บ่มีหม่องที่สิอดทนเลยเนาะค่ะ ฮ้องไห้เลยค่ะ ฮ้องไห้ คุณหมอบอกว่า <coughs> คุณหมอ เอ๊ะบ่แม่นคุณหมอค่ะพยาบาลว่าพยาบาลบอกว่า พี่ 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 ยาแก้ปวดน่ะคุณหมอให้ยาแก้ปวดรุนแรงไปแล้วนะ ทนเอาหน่อยทนหน่อยเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายไปเอง พยาบาลก็บอกเนาะค่ะจะให้ ยาแก้ปวดติดต่อกันไม่ได้ จะเว้นระยะ6 ชั่วโมงถึงจะได้ พยาบาลก็บอกเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งใดมันก็ยิ่งปวดขึ้นไปหน้าบ่มีหม้องอดทนร้องไห้อยู่ซั้นนั่นค่ะแต่ว่ามันก็ ค่อย หายปวดไปค่อยหายปวดไปนะคะ อดทนไปอดทนมาก็ค่อยลงค่อยลงในที่สุดก็หายปวดเนาะค่ะหายปวดแล้วบัดทีนี้ก็ <coughs> อยู่อีกพักหนึ่งก็ ดีค่ะดีขึ้น ดีขึ้นเพิ่นก็ ออกมาเบิ่งเนาะค่ะคุณหมอเพิ่นออกมาเบิ่งคุณหมอเพิ่นที่ผ่าตัดเป็นเจ้าของไอ้แผลที่ผ่าตัดของยายกายเพิ่นออกมาบอกเพิ่นบอกมาเบิ่งให้ว่า ไอ้แขนนะแขนคุณพี่นะ ไอ้ ที่คุณหมอเอาเหล็กดามนะคะหมอเหล็กดามน่ะจะเป็นเหล็กราคาแพงเหล็กดีเหล็กอย่างดี ที่ ดีกว่าทุกคนเลยคุณหมอบอกเนาะค่ะ ค่าเหล็กอย่างเดียว เฉพาะค่าเหล็กอย่างเดียว70,000คุณหมอบอกเนาะค่ะ ค่ะ ค่าเหล็กอย่างเดียวก็70,000แล้วก็ รับฟังเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ตอนนี้เป็นไงบ้างเพิ่นก็ถามไปเนาะถามไปก็ เจ็บปวดไหมเพิ่นก็ออกมาเบิ่งเนาะก็บอกเพิ่นไปว่าบ่เจ็บบ่ปวดค่ะบ่เจ็บบ่ปวดหายปวดหายเจ็บแล้ว แต่ว่าแขนมันก็ตึงๆเนาะเพิ่นก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายเอง เพิ่นก็ออกมาเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อนะคะคุณหมอที่เป็นเจ้าของไอ้ผ่าตัดนี่แหม <coughs> ก็อยู่ต่อมาอีก2 มื้อนะคะหลังจากผ่าตัดเนาะค่ะ2 มื้อมานอนอยู่อีก2 มื้อ มื้อที่สาม คุณหมอเลยสั่งให้ออกเนาะสั่งให้กลับบ้านเนาะค่ะก็กลับบ้านได้เพิ่นเลยให้ใบนัดมาให้ไปนัดมาวันที่18เนาะค่ะก็ ไปตามนัดนะคะพอไปตามนัดแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่า เขาไปเอาเขาไปเอกซเรย์นะคะเขาไปเอกซเรย์คือเก่าว่า เพิ่นอยากรู้ว่ามันดีรึบ่ดีหรือว่าแผลเป็นจั่งใดหรือว่ากระดูกเป็นจั่งใด ล่ะเพิ่นก็เลยอยากรู้เนาะค่ะเอาไปเอกซเรย์อีกรอบหนึ่ง ก็ออกมาอีก เอ็กซเรย์เสร็จเรียบร้อยก็เลยได้ออกมาเพิ่นก็บอกวันนี้คุณหมอนะครับ คุณหมอจะให้ตัดไหมค่ะ เพิ่นบอกว่าวันนี้คุณหมอจะให้ตัดไหม พอดีเพิ่นก็เลยส่งเข้าห้องตัดไหมนะคะ คุณหมอตัดไหมเพิ่นก็เลยบอกไว้ว่า ติดแผลออกให้ ลอกออกให้ ตัดไหมออกให้แล้วเรียบร้อย เพิ่นเลยบอกว่า <coughs> ไม่เป็นไรนะ อีก 2 วันค่อยเอาที่ปิดแผลออก แล้วก็จะให้ไปโดนน้ำอะไรนี่แหละ เพิ่นบอกเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็ให้กลับบ้านเนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งแผลตรงที่ล้มเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ <coughs> แผลอันหม่องที่ล้มเนาะค่ะ หม่องที่ล้ม ล้มลงมาแล้วก็ได้ไปผ่าตัดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ที่คุณหมอผ่าตัดเนาะค่ะ ผ่าแล้วก็เหล็กดามเนาะค่ะ พี้ยาวเลยค่ะพี้ แต่พี้ละค่ะ ตั้งแต่พี้ละค่ะ พี้ยาวมาพี้ละค่ะ ยาวมา ยาวมาพี้ พี้มาถึงพี้ละค่ะ พี้ 27 นะคะ 27 เข็มค่ะ 27 เข็มค่ะ 27 เข็มค่ะ 27 เข็ม คุณหมอบอก อันเพิ่นก่อนสิกลับบ้านเพิ่นก็เลยแนะนำเนาะค่ะ แนะนำว่า ใส่หมอนนี่ล่ะ ใส่หมอนนี่ล่ะ เอาแขนเท้า แล้วก็ข่มแขน เหยียดแขนออกไปเช้าแลงเด้อ เพิ่นบอกเนาะค่ะ เช้าแลง นี่ล่ะ ให้เฮ็ดแบบ แต่ก่อนออกมาทีแรกๆ เนาะ มันสิงออยู่แบบนี้เลยเนาะค่ะ งออยู่ท่านี้แบบนี้เลยค่ะ พอมาเฮ็ดข่มเช้าแลงลงไป มันก็ออกมาได้หลายเนาะค่ะ ออกมาได้หลายค่ะ ได้หลาย ดีแล้วค่ะ ยกได้อยู่ค่ะ ยกได้ไปได้ ไปได้ค่ะ ค่ะ คิดว่าสิบ่โดนเนาะค่ะ คิดว่าสิบ่โดนค่ะ ก็ย้านพี่น้องลืมเนาะค่ะ มันโดนหลาย ย้านพี่น้อง ย้านเพื่อนๆ ลืมเนาะค่ะ ลืมยายกาย จั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะ ค่ะ ตอนต่อไปก็ยายกายก็สิมาเว้าให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะค่ะ ว่าช่วงที่บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังว่าหายไปไส นี่ล่ะก็เลยมาบอกให้เพื่อนๆ ได้รู้จักกันเนาะค่ะ ต่อไปนี่ก็สิ ถ้ามันดีจั่งใดบ่ดีจั่งใด เดี๋ยวยายกายก็สิมาบอกให้พี่น้องเบิ่ง มาบอกให้พี่น้องฟัง แล้วสิพาพี่น้องมาเบิ่งแขนใหม่อีกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ก็ซะก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ฝากไว้คือเก่าล่ะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมยายกายเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ